ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับ
Okay.
ที่สวนนงนุชพัทยาเปิดกรุพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณรวบรวมวัตถุมงคลประเมินคุณค่าไม่ได้ครับพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณตั้งอยู่ภายในสวนนงนุชพัทยาเป็นสถานที่รวบรวมพระพุทธรูปเหรียญวัตถุมงคลและศิลปะวัตถุทางพุทธศาสนาที่มีคุณค่าและความสำคัญทางประวัติศาสตร์ทั้งพระพุทธรูปโบราณที่มีอายุหลายร้อยปีตั้งแต่ยุคสุโขทัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์เหรียญและวัตถุมงคลพระกิ่งประเวศทองคำที่สร้างขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าหายากและประเมินค่าไม่ได้ครับพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธรูปจากแร่นพเก้าแร่ธาตุที่เชื่อว่ามีคุณสมบัติพิเศษในการป้องกันภัยและเสริมบารมีพระหฤทัยธาตุธาตุพิเศษที่แสดงถึงความเชื่อและศรัทธาในพระพุทธศาสนาเที่ยวสวนนงนุชชมพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณของหายากในประวัติศาสตร์ไทยครับ